Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของรายการ Learn and Share ค่ะแล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่เจน
สวัสดีค่ะไมค์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของ Gaslighting ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเนี่ยเราก็เคยทำกันไปแล้ว
อือหือ
เออแต่ว่าขอเอามารีรันกันใหม่อีกรอบพร้อมกับข้อมูลที่มากขึ้น
อือหือ
เพื่อให้ตัวของเราแล้วก็ของใครก็ได้เนาะได้ตระหนักรู้ว่าแบบเอ้ยตัวเราเองกำลังถูกปั่นหรือว่าเรากำลังเป็นฝ่ายปั่นคนอื่นอยู่หรือเปล่าเออ
เออจริงๆแบบพูดก่อนนิดนึงว่ายุคเนี้ยเนาะมันมันเป็นยุคที่ดีเนาะที่เราผู้หญิงอะพูดถึงแอบเข้าข้างตัวเองนิดนึงว่าผู้หญิงเริ่มหันมาใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเอง
อืม ใช่
มากยิ่งขึ้นและสังเกตสิ่งที่ตัวเองถูกกระทำมากยิ่งขึ้นอะถ้าเทียบกันก็คือสมัยก่อนเนี่ยสมมติรุ่นพ่อแม่พี่อะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะแบบผู้หญิงอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่
อืม ยอมอืม
ยอมแล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้แหละโดยธรรมชาติโดยป่กติถึงเราจะรู้สึกแย่หรือไม่ดีแต่อ๋อมันเป็นแบบนี้แหละเพราะด้วยเราอาจจะยุคนั้น
ใช ค่ะ
มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่อ๋อผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวและค่อนข้างที่จะเขาพูดอะไรกับเราก็ได้เนอะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกหรือว่าเขาเรียกว่าสงสัยหรือแสดงยุคก่อนเนอะยุคก่อนก่อนก่อนอาจจะก่อนมากๆเลยแต่มาสมัยนี้ก็เป็นดีเป็นเรื่องที่ดีที่เฮ้ยเราผู้หญิงความเท่าเทียมมันเข้ามาเยอะมากๆใช่ไหมคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะตระหนักรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะมันเป็นยังไง
อืม แสดงเออ ค่ะ อืม อืม ใช่ชอบด้วยว่าที่ยุคของเรายุคสมัยเนี้ย
อืม
ค่อนข้างที่แบบว่ามีชื่อเรียกมีสื่อที่พร้อมให้เราทำความเข้าใจว่าแบบเอ้ยการที่เราเป็นแบบเนี้ยการที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยคืออะไรเออไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยที่ฉันเป็นแบบเนี้ยมันมันไม่มีมันไม่มีชื่อเรียกอะไม่มีคำพูดอะเออแต่เนี้ยคือแบบมันมีแล้วก็มีข้อมูลหลายๆอย่างให้เราแบบว่า
อืม อืม เออ
recheck ตัวเองไปด้วยเนาะ
อ่าเอองั้นก็มาเข้าเรื่องเลยว่าไอ้ชื่อเรียกพฤติกรรมหรือว่าคำที่เราเรียกว่า
ได้เลยค่ะว่า
gaslighting เนี่ยมันคืออะไรคะ
อย่างแรกเลยค่ะขอยกตัวอย่างประโยคของ Gaslighting ที่ทุกคนอาจจะเคยเจอหรือว่าบางคนอาจจะเป็นฝ่ายพูดซะเอง
อือหือ
อย่างแรกเลยคือเพราะเธอนั่นแหละเราเลยมาทะเลาะกันแบบนี้เออ
อ่า
เคยไหมคะ
เออ
ที่ถูกโบยความผิดว่าแบบเฮ้ยเราทะเลาะกันอยู่ดีๆฉันมั่นใจมากว่าฉันไม่ผิดนะ
อ่าทำนองนี้เคยเจอ
เออหรือว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองคิดมากทำไม
เออเออประโยคนี้คุ้น
เออ ไม่จริงนะไม่เคยพูดแบบนี้มั่วแล้ว
ๆเออแบบฉันจำได้ว่าแกพูดแล้วแกมาบอกว่าไม่พูดอะไร
ที่เธอพูดมันมั่ว เออ ใช่ แล้วก็แบบเฮ้ยเธอ sensitive เธออ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า
เออ
เคยไหม
พี่เคยพี่เคย
อืม
ต้องยอมรับตรงนี้ว่าเราพี่เจนเองอะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ toxic
อืม
เออ
ใช่ค่ะ Gaslighting อ่ะเป็นรูปแบบพฤติกรรมรูปแบบหนึ่งที่พยายามแบบ emotional abuse หรือเรียกว่าทำร้ายจิตใจหรือล่วงละเมิดทางความรู้สึกคนอื่น
อืม
เชื่อว่าพฤติกรรมเนี้ยค่ะไม่มีใครที่ควรจะเผชิญแล้วก็ไม่มีใครอยากเผชิญด้วย โดยพฤติกรรม
อืม
Gaslighting อะค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าการปั่นการบงการคือการกระทำที่ถ้าเราโดนอะเราจะเริ่มสับสนกับตัวเองเนาะเริ่มไม่มั่นใจจากที่เราคิดว่าเฮ้ยเราทำถูกนี่กลายเป็นว่าเราถูกมองว่าผิดเรามองว่าตัวเราเองเนี่ยคุณค่ามันลดลงเรื่อยๆเสียงของตัวเราจากเสียงแบบเฮ้ยเราดูตัวใหญ่นะแต่สักพักเอ้าทำไมตัวเราค่อยๆหดเล็กลงเล็กลงเกิดความสับสนในตัวเองพฤติกรรม
อืม อืม อืม
Gaslight อะค่ะไม่ได้เกิดกับความสัมพันธ์ในรูปแบบแฟนเพียงอย่างเดียวนะคะพี่เจน
อือหือ
แต่ว่ายังเกิดได้ทั้งแบบเพื่อนครอบครัวอ่าและพฤติกรรมเนี่ยอย่างที่พี่เจนบอกว่ามันก็พัฒนาเป็น toxic relationship ได้อืม
อื มอ่ะพูดถึง gaslight ก็เราถูกปั่นหัวเราถูกบงการเราถูกเสี้ยมอะไรแบบนี้เนอะซึ่งซึ่งคำว่า gaslight เนี่ยขอพูดถึงที่มาของเขานิดนึงคำว่า gaslighting อะค่ะมีต้นกำเนิดมาจากบทละครโดยแพทริกฮัมมิลตันในปี หนึ่งเก้าสามแปด โดยเป็นบทละครที่โด่งดังมากๆอะจากประเทศอังกฤษจนแบบฮอลลีวูดซื้อลิขสิทธิ์เอามาสร้างทำเป็นหนังชื่อว่า Gaslight ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ซึ่ง Gaslight แปลว่าอะไรคะแปลว่าตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าซึ่งหนังเนี่ยมันถูกทำมาเป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ฝ่ายชายอ่ะพยายามจะปั่นหัวภรรยาให้คิดว่าภรรยาเนี่ยเสียสติแล้วแน่ๆเลยด้วยวิธีมันก็แอบสยองนิดนึงนะถ้าเราลองลองนึกภาพดีๆอ่ะก็คือหรี่ตะเกียงน้ำมันหรือว่า
อืม อืม
gaslight นี่แหละเออแล้วทำให้ภรรยาเข้าใจว่าตัวเองอ่ะคิดไปเองคนเดียวนึกออกไหมว่าพี่เป็นสามีมายแล้วพี่ก็แบบหรี่ตะเกียงลงทุกวันเลยแล้วก็เออแล้วก็ทำให้มายสับสนว่าเอ๊ะทำไมมันมืดลงทุกวันฉันก็เปิดแล้วนี่เออ
อืม แต่พี่เจนก็บอกว่าไม่เห็นมืดเลยนี่เธอคิดไปเองหรือเปล่าเออ
เออหรือว่าแบบ เอออะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะเออทำให้ภรรยาคิดไปเองคนเดียวแล้วก็นอกจากนั้นยังพยายามตัดขาดภรรยาออกจากสังคมรอบข้างทำให้ภรรยารู้สึกว่าแบบเธอเสียสติหรือเปล่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าเพราะว่าเขาแอบหรี่ไฟตะเกียงตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยนอกจากนั้นยังยังตัดขาดจากสังคมให้เหมือนไม่เหลือใครจะหันไปทางไหนก็แบบไม่แล้วก็เหลือแค่สามีเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อสามีหมดอ่ะมันไม่สามารถยืนด้วยตัวคนเดียวได้มันต้องมีที่พึ่งทางกายและทางใจอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นคำว่าพฤติกรรม
อืม อืม
gaslighting ขึ้นค่ะอืม
อืมก็คือพฤติกรรมที่ปั่นหัวนั่นแหละเนาะเออใช่ทีนี้พอเรารู้ว่า
ปั่นหัว
gaslighting คืออะไรแล้วก็รู้ว่าที่มาเนี่ยเป็นยังไงถึงว่าเป็นพฤติกรรมนี้เนาะเรามาแชร์กันดีกว่าค่ะว่าเราเคยเป็นผู้กระทำหรือว่าถูกกระทำไหมอย่างของตัวมายอ่ะก็เคยเป็นทั้งผู้ถูกกระทำแล้วก็ผู้กระทำเหมือนกันนะแบบพอเราแบบว่าลองดูคำพูดต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็เคยพูดกับคนอื่นเหมือนกันค่ะ
อืม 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 เออ
กับพ่อแม่อย่างเงี้ย ก็เคยพูดกับเพื่อนก็เคยพูดกับแฟนก็เคยพูดหรือการที่เป็นถูกกระทำก็เคยเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็เคยตกอยู่ในความสัมพันธ์ toxic relationship เนาะเออ่
อืมใช เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ่
ใช
จุดประสงค์คืออะไรบางครั้งแบบเราแค่ลนอะเราแบบว่าสมมติพี่ทะเลาะกับมายเป็นแฟนกันแล้วแบบพี่เคยพูดประโยคนั้นไปจริงๆแหละ
เออ
แล้วก็แบบลนว่ะผิดผิด
ไม่เห็นจะไม่ใช่อ่ะ
ฉันพูดฉันจำได้นะแต่แบบแกล้งรับไม่ได้ดีกว่าแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะปั่นหัวให้มายแบบเฮ้ยสูญเสียความเป็นตัวเองแต่แค่แบบฉันอยากโกหกเธอเพราะฉันแค่อยากเอาตัวรอดซึ่งไม่ได้บอกว่าถูกแต่หมายถึงว่าเจตนาณตอนนั้นไม่เหมือนกันอืมแล้วก็พี่คิดว่าตอนที่เราเด็กๆอ่ะเรามักจะถูกบงการได้ง่ายกว่านี้เปรียบเทียบกับตัวเองประสบการณ์ตรงก็คือตอนเด็กๆที่เคยบอกไปว่าเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่
เออ อืม อืม ใช่
toxic เรียกได้ว่าแบบถูกบงการหรือถูกทำให้รู้สึกผิดหรือถูกทำให้แบบรู้สึกตัวเล็กลงอ่ะคุณค่ามันน้อยลงเพราะจากคำพูดหรือว่าพฤติกรรมอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาว่าตั้งใจจะทำแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบนิสัยบางอย่างหรือสถานการณ์มันพาไปบางอย่างแต่พออยู่ไปนานๆแล้วมันมันจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้วอะมันจะเริ่มแบบเศร้าแย่คุณค่าน้อยลงอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม อย่างของไม้ค่ะจะเริ่มแบบว่าไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นเวลาที่แบบพูดคุยกับแฟนเท่าไหร่เออกลัวแบบว่าเฮ้ยถ้าถ้าพูดอะไรออกไปเราต้องผิดแน่เลยอะหรือว่าพูดอะไรออกไปเขาต้องแบบต้องมี
อืม อืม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  ผิด อืม
react ที่ไม่ดีอะเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่ประมาณนั้นสังเกตว่าพอเราโตมาเราจะเริ่มมีความมั่นคงทางอารมณ์ขึ้นเราจะมีประสบการณ์ที่แยกแยะได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ดีเลยอะเออแล้วเราก็จะหันกลับมาค่อยๆรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราได้
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นเราใช่ไหมคะประสบการณ์ของเราสองคนเนอะแต่ว่าเดี๋ยวขอยกประสบการณ์อีกมุมนึงอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก
ใช่
บี บี ซี ด้วยยกตัวอย่างในมุมของคนที่ gaslighting คนอื่นบ้างคนที่เป็นจอมปั่นหัวจอมบงการนะคะมีชื่อว่าคุณเกกอันนี้เป็นนามสมมุติเนาะเป็นทนายความหนุ่มชาวแคนาดาค่ะอายุยี่สิบแปดปีเขาบอกว่าเขาผ่านความสัมพันธ์ที่จริงจังมาแล้วเนี่ยสิบเอ็ดครั้งแล้วเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในแต่ละครั้งเนี่ยมักจบลงด้วยการที่เขาเป็นฝ่ายนอกใจในขณะที่ฝ่ายหญิงนะจะกลายเป็นคนสูญเสียความเชื่อมั่นและรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเองเกรกสารภาพว่าเออเขาอะคือจอมปั่นหัวตัวจริงเลยพอมองย้อนกลับไปอะค่ะมันชัดเจนว่าผมปั่นหัวผู้หญิงและค่อยๆทำให้พวกเขารู้สึกไม่แน่ใจในมุมมองต่อความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเกรกกล่าวพร้อมระบุว่าการเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองในครั้งนี้เพื่อให้คนรู้จักกับพฤติกรรมเช่นเขาและเตือนให้ผู้หญิงรับรู้ถึงสัญญาณอันตรายของความสัมพันธ์รูปแบบนี้เขาบอกว่าเก๊กเนี่ยทำแบบนี้มาไม่รู้ตัวนะเขาเพิ่งมารู้ตัวตอนเขาเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญน่าสนใจมากเพราะว่าการกระทำบางอย่าง
อืม เราก็ทำแบบไม่รู้ตัว
เราทำแบบไม่รู้ตัวจริงๆแล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นปัญหา
อืม อืม
จนเราไปพบผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาให้คำตอบเราได้ว่าโอ๊ยมันไม่ปกติ
ใช่ อืม
อืม
หรือว่าคนที่เป็นฝ่ายโดนกระทำอะค่ะบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเรากำลังโดนแบบนี้อยู่เนาะจนกว่าเราจะไปพบผู้เชี่ยวชาญอะ
อืม
อย่างถ้าเกิดเราโดนพูดบ่อยๆว่าแบบเธอเป็นคนอ่อนไหวง่ายอะเราอาจจะเชื่อไปเลยก็ได้ว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นคนอ่อนไหวง่ายฉันเป็นคนอ่อนไหวง่ายอะไรมากระทบจิตใจเนี่ยเป็นเพราะฉันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะอืม
อืม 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 ขอยกตัวอย่างอีกสักนิดนึงของคุณเกรกนี่แหละ
ได้ค่ะ
คุณเกรกเขาบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเขาอะนอกใจในความสัมพันธ์
อืม
ทีนี้เขามีแฟนชื่อพอลล่า แล้วเขาก็เหมือนนอกใจ พอลล่าเป็นคนฉลาดแล้วก็เริ่มระแคะระคาย แล้วคุณเกรกเนี่ยเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาอะทิ้งหลักฐานไว้บางอย่างบนโลกโซเชียลมีเดีย เออ เพราะฉะนั้นเวลาพอลล่ามามาพูดอะไรเงี้ย เกรกก็จะบอกพอลล่าว่าแบบเฮ้ยเธอหมกมุ่นหรือเปล่าเธอหมกมุ่นกับโซเชียลมีเดียเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เธอบ้าโซเชียลมีเดียกันไปหรือเปล่า คือจะใช้คำพูดแบบเนี้ยเสมอๆ แล้วเขาจงใจใช้ภาษาลบที่ทำให้พอลล่ารู้สึกสูญเสียความมั่นใจ กลายเป็นว่าพอพูดไปนานๆเข้าอ่ะ พอลล่าเริ่มเชื่อขึ้นมาจริงๆว่าเฮ้ยฉันน่าจะหมกมุ่นในโลกโซเชียลมีเดียเกินไปจริงๆ
อืม
เออ แล้วก็เริ่มไม่เชื่อวิจารณญาณของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยโหดร้ายนะ แล้วแบบบางครั้งก็แบบพอลล่าก็จะต้องขอโทษเกกที่แบบเฮ้ยขอโทษนะที่ฉันสงสัยเธอขอโทษนะ
อืมนั่นแหละเนาะตัวอย่างของพี่เจน
อ่า ค่ะ
ที่เป็นทรายบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยฉันกำลังโดน gaslighting อยู่
อืม
แต่ว่าวันเนี้ยค่ะเราก็มีข้อมูลข้อสังเกตว่าเฮ้ยตัวเราอ่ะกำลังโดนปั่นอยู่หรือเปล่า
อืม
อืมการ gaslight อะค่ะเป็นการกระทำที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลเนาะแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆอีกด้วยพวกเราก็เลยไปหาข้อมูลทรายบางอย่างมาให้คุณผู้ฟังได้ลองพิจารณากับตัวเองกันค่ะว่าเฮ้ยตัวเราเองอ่ะกำลังเป็นเหยื่อไหมนะหรือว่าตัวเราเองได้ทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครหรือเปล่าอย่างแรกเลยค่ะคือเราจะสงสัยในความรู้สึกและความเป็นตัวของเราเองอะค่ะเหมือนว่าถ้าคนนั้นพูดอะไรมาถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดแต่เราก็คิดว่าไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นาเป็นเพราะเราคิดมากอ่อนไหวมากเกินไป
อืม อืม อืม
เหมือนตัวอย่างของพอลล่าเลยใช่ไหมคะ <laughs>
อืม ใช่
อย่างต่อไปค่ะคือเรากลัวที่จะแสดงความรู้สึกออกมาค่ะเลยเลือกที่จะเงียบในบางกรณีบางคนอาจจะเคยแสดงออกมาแล้วแต่ว่าได้รับการโต้ตอบที่ไม่ดีอะเลยเป็นความกลัวที่จะสื่อสารออกมาอย่างต่อไปค่ะคือเราจะรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างแหละมีอะไรบางอย่างเนาะแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรต่อไปค่ะคือเราจะรู้สึกอ่อนแอหมดความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้าเครียดกังวลเพิ่มเติมมาด้วยอืม
อืม ต่อมาก็คือรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ
อ
ก็โดดืเดี่ยวอะโดนขนาดนี้แล้วหันไปทางไหนก็แบบไม่มีใครเข้าใจฉันเลย
ม
สงสัยว่าอะไรคือความจริงกันแน่ สงสัยว่าเราเป็นคนที่อีกฝ่ายบอกมาจริงๆหรือเปล่า เช่นเป็นคนคิดมาก
อืม
เป็นคนหมกมุ่น เป็นคนไม่เก่ง เป็นคนแอนแออะไรก็ว่าไป แล้วก็เป็นฝ่ายขอโทษอยู่ตลอดเวลา อันนี้สำคัญมากเลยนะ
อืม
คือแบบตอนแรกเข้าไปคุยก็ว่าจะคุยดีๆ ฉันก็ว่าฉันไม่ผิดนะ
ฉันเป็นคนผิดเฉยเลย
กลายเป็นมาขอโทษนะเธอ แล้วก็อีกฝ่ายทำเป็นเฉยเมย ไม่รู้ไม่ชี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อหลีกหนีความผิดอะเนาะ
อืม
อืม นิ่งๆเหมือนๆไม่อยากจะคุย ให้เราเป็นฝ่ายคิดไปเอง หมุนๆอยู่คนเดียวอืม
เออ อันนี้เนาะแบบเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเนาะหรือว่าคิดกลับกันก็ได้ว่าใครเคยทำแบบนี้บ้างไหมเหมือนเป็นการปั่นให้อีกฝ่ายแบบต้องขอโทษเราตลอดเวลานะแล้วเราก็ทำเมินทำเฉยอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อืม อืม อืม
เออ
สุดท้ายอ่ะเขาจะพยายามทำให้ชีวิตเราอ่ะเหลือแต่เขาพึ่งพาแต่เขาฟังแต่เขาพยายามกีดกันเราออกจากสังคมรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนอะไรสุดท้ายพอเราไม่มีใคร
อืม
support ทางจิตใจเราอ่ะเราก็จะหันไปหาเขาแค่คนเดียวแล้วเราก็จะต้องเชื่อฟังเขาถูกไหมอืมคือความคิดหรือชีวิตเรามันมีแค่เขาอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวจ้ะ
น่ากลัวสุดๆเออคือถ้ามองกันแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบอ๋อเถียงกันแล้วอ๋อไม่เข้าใจกันแล้วอะ
น้องเขาเป็นระยะยาว อืม
มันกลายเป็นแบบ
เขาเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับสังคมรอบตัวเราด้วยอะลองคิดว่าตอนแรกๆเพื่อนเราอาจจะเตือนเนาะแต่ว่าพอเราโดนปั่นไปเรื่อยกลายเป็นแบบหันหน้าหาเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยู่กับเราอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะตัวเขาด้วย
เออ อืม แต่เขาอาจจะกันเราเขาอาจจะกันเราเขาอาจจะพูดไม่ให้เราเข้าไปหา
ใช่ อืม ใช่อาจจะโทษว่าแบบที่เธอคิดแบบเนี้ยเพราะว่าเพื่อนเธอพูดแบบนี้มาใช่ไหม
ใช่ เออใช่ เธอเชื่อพ่อแม่มากเกินไปสมมุติเนอะอย่าไปเชื่อพ่อแม่เธอมากอะไรประมาณเนี้ยสมมุติเป็นทำนองนั้นพยายามกีดกันอ่ะจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
เออ อืม ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า Gaslight ในรูปแบบต่างๆของความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยคือในรูปแบบแฟน
อืม
คำพูดที่ได้เห็นกันบ่อยๆเนาะคือเวลาแฟนมีกิ๊กอะแฟนอาจจะยกตัวอย่างประโยคว่าก็เพราะว่าเธอไม่มีเวลาไงฉันเลยไปมีคนอื่น
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการมีกิ๊กอะการที่เราไม่มีเวลามันไม่ใช่คำตอบว่าแฟนต้องไปมีคนอื่นอะพยายามที่จะแบบตั้งมั่นความรู้สึกของตัวเองเข้าไว้ว่าแบบในความสัมพันธ์มันไม่ควรมีกิ๊กหรือว่าไม่ควรที่จะมีอีกฝ่ายมีคนอื่นระหว่างมีเราอืม
อืม อยู่แล้วเนอะเออแต่ว่าถ้าเราเจอประโยคนี้ไปนะตอนที่เราเสียใจอยู่อะ
ใช่ อืม
เราต้องอ่อนไหวหวั่นไหวโอนเอ็น่ไปบ้างนิดหน่อยเออ
ใช เราต้องเขวแน่เลยแบบเฮ้ยฉันเป็นคนผิดแน่เลยแฟนไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออมันคือโทษตัวเองใน step หนึ่งอยู่แล้วแต่เราก็ต้องพยายาม
อืม หนักแน่นกับความรู้สึกของเราเข้าไว้ค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะคือรูปแบบของครอบครัว พ่อแม่ทะเลาะกันนะ ลูกเห็นแล้วก็บอกลูกว่าเฮ้ยพ่อไม่ได้ทะเลาะกับแม่นะทั้งๆที่แบบเหมือนเป็นการโกหกให้สบายใจแต่จริงๆก็คือไม่เลย
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นการกระทำการปั่นหัวอ้อมๆของครอบครัวที่ทำกับลูกก็ได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
หรือในกรณีที่พ่อแม่มีคำพูดออกแนวเชิงทวงบุญคุณและขอให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามใจพวกเขา
อือหือ
การกระทำนี้ค่ะไม่ใช่การปั่นแต่เป็นแนวโน้มให้เรารู้สึกแย่ถ้าเราเลือกทำอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ต้องการ
อืม
เช่นไม่เรียนไม่อยากเรียนศิลปภาษาแต่พ่อแม่อยากให้เรียนวิทย์คณิตแล้วก็พูดแบบเอ้ยเรียนอันนี้ดีกว่านะลูกถ้าเรียนอันเนี้ยไม่ค่อยโอเคนะพ่อจะแบบไม่ส่งนะทำให้เรารู้สึกผิดกับรู้สึกแย่ในสิ่งที่เราเลือกไปอะค่ะอืม
อืม อือหือ อืม อ่า
แต่มันก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่าเราได้ยกตัวอย่างมาเนาะจริงๆแล้วอาจจะมีอย่างอื่นทั้งรูปแบบแฟนแล้วก็รูปแบบครอบครัวก็ได้
อือหือ อืมรูปแบบที่ทำงานก็มี
ใช่รูปแบบที่ทำงานก็มีค่ะ
เออ
อันนี้เป็นข้อมูลของ The Matter เนาะเขาบอกว่ารูปแบบที่ทำงานนะคะเหมือนว่าเราทำงานเนาะเราคุยกับหัวหน้าเราเสนออะไรไปอะหัวหน้าก็ปัดตกตลอด
อืม อือหือ อืม
หรือว่าเราอะแน่ใจว่าเราทำงานของเราถูกแล้วนะแต่หัวหน้าอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกมันต้องได้มากกว่านี้สิทำให้เราหมดความมั่นใจของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ว่าก็มีดอกจันเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วมีคนติอะเราลองดูข้อบกพร่องนั้นก่อนว่าแบบ
อืม
จริงไหมจริงไม่จริงและถ้าเราแก้ไขแล้วอ่ะยังถูกต้องแล้วนะแต่เขายังติอยู่อ่ะอันนั้นคืออาจจะเป็นทรายบางอย่างก็ได้
จริงไหม อื
อืม
หรือแบบทำงานในทีมแล้วทั้งทีมก็รู้สึกว่าไม่ชื่นชมในผลงาน่ที่เราทำออกมาได้ดีแล้วจริงๆเลยอะไรเงี้ยนะคะมันจะเกิดผลกระทบในทุกๆรูปแบบเนาะ
ใช อืม อืม
ไม่ว่าจะครอบครัวแฟนหรือว่าที่ทำงานอะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราเองลดลงแล้วก็เราก็สงสัยในตัวเองว่าเฮ้ยฉันแย่ขนาดนั้นเลยฉันไม่ดีขนาดนั้นเลยฉันผิดขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะเออเนี่ยนั่นเป็นเป็นจุดสำคัญให้เราสังเกต
อืม แล้วผลกระทบของ Gaslighting
เยอะมากเลยอะ
ใช่
อย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกโดยส่วนตัวเองนะอาจจะด้วยประสบการณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็คือมันสามารถทำให้เราเป็นซึมเศร้าได้เลยนะคือหมายถึงว่าเมื่อไรที่เราลดทอนคุณค่าในตัวเองไม่เห็นความสามารถไม่เห็นคุณค่าและรักตัวเองน้อยลงเราจะดิ่งเราจะดาวแล้วความรู้สึกเนี่ยพอมันสะสมไปเรื่อยๆอะมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราอาจจะเกิดเป็นภาวะซึมเศร้าขึ้นก็ได้อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันคงมีความเครียดความกดดันความรู้สึกเสียใจความรู้สึกแบบจะทำยังไงกับชีวิตดีมาก่อนอยู่แล้วแล้วผลกระทบอะมีเยอะมากๆมีเยอะมากจริงๆจนเรารู้สึกว่าพูดคงไม่หมดมันมันกระทบทุกอย่างนะถ้าเรา
อืม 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 เรื่องของความรู้สึกอะใช่ไหม
เออใช่พอความรู้สึกแย่แล้วอะ
อืม
นอนก็ไม่หลับกินก็ไม่อิ่มเครียดตัดตัวเองออกจากสังคม
เครียด อืม บางทีก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะไปบอกใครดีว่าสิ่งที่เราเจอเป็นแบบนี้นะเออกลัวคนอื่นตัดสินอีก
อืม อืม มัน มันรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแบบสัญญาณอะไรบางอย่างเนาะถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวเรากำลังเป็นอยู่หรือว่าตัวเรากำลังโดนกระทำแบบนี้อยู่อะ
อืม
การไปพบผู้เชี่ยวชาญก็คือทางออก
ใช่
ในอีกรูปแบบหนึ่ง
มาพูดถึงวิธีดูแลตัวเองบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเหยื่อแล้วอะเราจะทำยังไงดีอันนี้เป็นข้อมูลจากบทความของ Very Well Mind นะคะเขาได้บอกว่าหากเรากำลังตกเป็นเหยื่อหรือเป็นฝ่ายถูก Gaslight ในความสัมพันธ์อยู่เนี่ยให้เราทำตามนี้ก็คือข้อหนึ่งฝึกฟังเสียงของตัวเองให้มากๆพยายามมีสติมั่นคง้อยู่กับตัวเองอย่างเสมอและฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ชัดช่วงเวลาในการโดนปั่นอะเรามักจะกังวลประหม่าไม่เชื่อถือในตัวเองสับสนอยากที่จะควบคุมตัวเองเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลองหาใครสักคนที่เราสามารถแชร์เรื่องนี้ได้เพื่อให้เขา
โอ <chuckles> อืม
confirm ถึงความจริงแล้วก็ดึงสติให้เราอย่างแรกคือมีสติอะมีสติแล้วก็รวบรวมความคิดอยู่กับตัวเองก่อนหลังจากนั้นรวบรวมออกมาแล้วลองคุยกับใครสักคนดูสิ
อืม ใช่หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะลองแบบจดบันทึกเนาะ
อืม อืม
สิ่งที่เราโดนทำเพื่อที่แบบว่ากลับมาอ่านแบบเฮ้ยฉันเคยโดนทำแบบนี้เออ
อืม ได้จำได้เนอะ
ใช่
อืมข้อที่สองค่ะเก็บหลักฐานเออเมื่อเรารับรู้ว่าเฮ้ยคนคนนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเราเองมากจนเกินไปแล้วนะเออแล้วเราก็ต้องพยายามรักษาสิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันจริงเอาไว้ด้วยหลักฐานที่เรามีไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำต่างๆเราต้องกลับมาดูตัวเราให้ชัดว่าอ๋อฉันมีหลักฐานนี้ยืนยัน confirm กับตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเออ
อืม เราลองแคปไหมเป็นหลักฐานว่าแบบเฮ้ยเขาเคยพูดอย่างนี้จริงๆนะ
อันนี้ก็เก็บหลักฐานเขาใช่ไหมเก็บหลักฐานกับตัวเองด้วยว่า
อืม
อ๋อจริงๆแล้วฉันเป็นยังไงกันแน่หมายถึงว่าเราต้องมีหลักฐานอะไรก็ได้ที่เป็นมันสามารถ identify ได้ว่านี่คือฉันอะ
อืม
อันนี้คือความรู้สึกฉันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ถัดมา บอกกำหนดขอบเขตกำหนดขอบเขตของความรู้สึกของความสัมพันธ์ของการกระทำของคนนั้นนะหมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในรูปแบบนี้เท่านั้นมันจะ
อืม
เดินทางไปถึงจุดนี้แบบนี้เท่านั้นหรือคำพูดกำหนดเลยว่ามันจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้เท่านั้นถ้าฉันรู้สึกแบบนี้ฉันจะทำอย่างไรต่อไปเออแล้วถ้ามันเกินจากเหตุการณ์นี้ฉันจะจัดการจะเดินออกมาอย่างไรคือหมายถึงว่าต้องกำหนดขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจนว่าเรามีขีดจำกัดแค่ไหนที่จะสามารถรับเรื่องราวรับคำพูดนี้ได้
อ
อืมื
ม
แล้วก็กำหนดขอบเขตด้วยนะว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเออเราจะตัดสินใจอย่างไร
เท่าเออ อืม
เลิกอย่างไร
เท่าไหร่ถึงจะพอเนาะ
ใช่ แล้วก็สุดท้ายพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเลยไม่ต้องพูดเยอะ
โดนมาหลายอย่างและทั้งคำพูดทั้งการกระทำเอาตัวเองออกมาดีกว่า
อืม ไม่พูดเยอะแต่ทำยากนะเพราะนึกถึงแบบในวันที่เราพึ่งพาเขาดุทางอารมณ์ทางความรู้สึกในวันที่เราถูกปั่นหัวมาสักระยะหนึ่งแล้วอะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันทำได้ง่ายขนาด
จริง อืมการพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่เราพึ่งพาคนข้างๆมันยากเนาะ
เหมือนเราถูกปั่นเราถูก
เออ
ทำให้คิดว่าเออฉันไม่ดีและถ้าฉันไม่ดีฉันออกไปฉันจะอยู่ยังไงแล้วถ้าฉันเกิดเรื่องไม่ดีกับฉันฉันจะทำยังไงเพราะว่าตอนนี้เขาก็
อืม เป็นคนเดียวอ่ะที่อยู่ข้างๆแล้วก็แบบคอยรับมือกับฉันได้อืม
เออใช่ อืมมันก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอความสัมพันธ์ gaslight มาสักระยะหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ง่าย
อืม
แต่ต้องทำให้ได้
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้มาดูของฝั่งแบบถ้าเราเป็นคนที่ gaslight คนอื่นบ้างดีกว่า
อืม
อย่างแรกเลยค่ะอย่างที่ในตัวอย่างเลยว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันคือเรียกว่า gaslight หรือว่าไม่ถูกต้องบางทีเจตนาเราไม่ได้อยากที่จะแบบทำให้เขารู้สึกไม่ดีอะแต่คำพูดเราอ่ะไปทำให้เขารู้สึกไม่ดี
อือหือ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่รู้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้อ่ะเราต้องรู้เท่าทันความพูดแล้วก็เจตนาแล้วก็ความคิดของตัวเราเอง
เออแล้วก็ยอมรับเถอะว่าบางคำพูดน่ะเธอไม่ควรพูดออกมาเธอก็ขอ่โทษซะ
ใช ใช่ค่ะหลังจากที่เรารู้เท่าทันแล้วเราต้องยอมรับด้วยว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดีแก้ไขได้นะถ้าเรารู้ว่าไม่ดีอะแก้ไขขอโทษพูดคุยกันให้เข้าใจเออและสุดท้ายเลยคือปรึกษา
อืม อืม
couple therapist
อืมใช่ใช่ดีนะ
อืม ใช่จูงมือกันไปเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นฉันมีนิสัยอย่างเงี้ยฉันจะแก้ไงดี
อืม อืมอืม
เนาะกับแฟนเราด้วยแล้วก็กับตัวเราด้วย
อืมอันนี้ก็ดีนะคือว่าเราสามารถจูงมือแฟนเราเข้าไปคุยกับเพื่อนเราได้เลยหมายถึงว่าเราถกเถียงปัญหาส่วนตัวของเรากับแฟนเราโดยที่มีเพื่อนเรานั่งอยู่และให้เพื่อนเราเป็นกลางและแชร์มุมมองที่มีต่อความสัมพันธ์ของเราว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมองมาจากข้างนอกแล้วมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม ใช่
อันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะอืม
บางทีในมุมมองของบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สองอะค่ะอาจจะมีความทิฐิหรือว่าแบบเอ้ยฉันอยากเอาชนะเธอต้องเป็นฝ่ายแพ้ฉันต้องยอมอะไรเงี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแต่ถ้ามีบุคคลที่สามที่เป็นคนตรงกลางอะค่ะเขาคล้ายๆแบบว่าเขาจะมองออกไหมนะมีมุมมองที่กว้างกว่าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์อะ
อืม อาจจะมองไม่ออกแต่ว่าอาจจะมีมุมมองที่ที่แลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่าเพื่อนพี่ก็ทำวิธีนี้แล้วเราก็แชร์แชร์แชร์กันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เราแบบมองเห็นอะไรมากขึ้น
อืม วันนี้น้องมายกับพี่เจนก็ได้พูดถึงเรื่อง Gaslighting ไปเออแบบอัปเดตใหม่
อือหือ
อืมเชื่อว่าพฤติกรรมเนี้ยค่ะทุกๆคนน่าจะต้องอาจจะเคยเจอบ้างหรือว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำบ้างอย่างที่เราบอกกันเนาะก็ค่อยๆรีเช็คพฤติกรรมของตัวเองกันไปว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีใครที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าทางออกเราทำมาทุกทางแล้วแต่ว่ายังออกมาไม่ได้อะก็เชียร์ให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญ
อือหือ อือหือแต่ลองไปพร้อมๆกันดูก็ได้แบบที่มายบอกเมื่อกี้เนอะเพราะอย่างคุณเกกที่เราพูดไปตอนต้นเขายังไม่รู้ตัวเลยอืมจนแบบเขาเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนความสัมพันธ์มาสิบเอ็ดครั้งแล้วอะอืม
อืม อืม สิบเอ็ดครั้งก็ถือว่าเขาเป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะ
เออเขาอาจจะไม่ได้เก่งคนที่อยู่กับเขา
ใช่ไหม เออคนที่อยู่กับเขาว่าเก่งเหมือนกันนะเออ
เออส่วน episode นี้ก็แค่นี้เนอะ
ใช่
คุณผู้ฟังมีอะไรมาแลกเปลี่ยนก็พิมพ์มา
ใช่
เหมือนเดิมนะคะ
<clears throat> สามารถมาแชร์กันได้เนาะ
ใช่
วันนี้มากับพี่เจนก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android